โอเคนะครับ ก็สวัสดีน้องๆ ทุกคนนะครับ อยู่กับพี่ซิมอน <laughs> ก็เตรียมตัวนะครับ ก็พี่จะทำการแจกพวกที่อยู่ด้านหลังพี่นะครับ ก็จะประมาณเที่ยงๆ แหละ อาจจะเป็นไลฟ์นะครับ ไลฟ์สดนะครับ แจก ตอนนี้พี่ก็ได้มี VIP นะครับ เป็นห้อง VIP นะครับ สำหรับแจกโดยเฉพาะ <laughs> เปิดมาเพื่อแจกน้องๆ โดยเฉพาะเลย เฮ้ย พี่มีอะไรจะให้ดูนะครับ ปั๊บ พอไหม พอไหมครับน้องๆ ดู 143 ตัวนะครับ 143 ตัว พี่ก็ได้ AFK เปิดทั้งคืนนะครับ ก็ไม่ทั้งคืนหรอก ก็ประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับ แล้วเมื่อเช้าพี่ก็ได้เริ่มเปิดตั้งแต่ 7 โมงนะครับ ตอนนี้ก็ 8 โมง 43 นะครับ ถามว่าเยอะไหม เยอะมากนะครับ ลองคิดเล่นๆ นะครับ ลองคิดเล่นๆ 100 ตัว ตัวละประมาณ 400 ล้าน 500 ล้าน 300 ล้านก็ว่ากันไปนะครับ 300 10 ตัวมันก็ได้เท่าไหร่ 3B นะครับ 100 ตัวก็ 30B ว้าว จริงๆ <laughs> 100 ตัวถ้าขายตัวละ 400 หรือ 500 นะครับ ก็จะได้ 40B 50B เลยนะครับ 40B 50B แล้ว 143 ตัว คิดดู 143 150 ตีไปซะ 150 เดี๋ยวพี่คงเปิดเพิ่มแหละ 150 ได้เท่าไหร่ 5 4 20 20B 20B กับอีกเท่าไหร่ 40B โอ้ รวยนะครับ easy <laughs> easy มากเลยนะครับ พอดีพี่พักแหละ คูณลัคกี้มันหมด เลยมาอัดวิดีโอให้น้องๆ ดูนะครับ ถามว่าออกยากไหม พี่ก็ได้เปิดประมาณ 700-800 ตัวนะครับ ถึงจะออก 1 ถึง 2 ตัวนะครับ แล้วคิดดูว่าเปิดทั้งคืนอ่ะ มันได้แค่นี้อ่ะ ก็มันก็เยอะพอสมควรนะ แต่ว่าถือว่ามันออกยากไหม มันออกยากมากเลยนะครับ นี่ดูตัว Epic 0.29% นะครับ ตัว Legend นะครับ ตัวแมงมุมมันโอกาสที่จะได้มันเท่าไหร่วะ 0.05% มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ตัว Mythic มัน 0.01 นะครับ 0.01 มันต้องเปิด 1,000 ตัว มันถึงจะได้ตัวหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ แค่อยากจะบอกว่าได้กันทุกคนนะครับ คนละตัว มูลค่าประมาณ 400 ล้านถึง 500 ล้านนะครับ แต่ตัว Rainbow นะครับ ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวลิง เฮ้ย ตัวลุงนะครับ ตัวลิง โอ้ย ลิ้นพัน พอดีเพิ่งตื่นเหมือนกัน ตัวลุงนะครับ ตัว Rainbow นะครับ ก็จะมีเป็นกิจกรรมซ่อนหานะครับ สี่ตัว ห้าตัว ไม่ดีกว่า ตัวนี้ ตัวลุงนะครับ ตัว Rainbow ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1.2B ต่อตัวนะครับ ถ้าขายไม่ออกจริงๆ ก็จะอยู่ราคาที่ประมาณ 800 นะครับ 800M เยอะไหมล่ะ เพราะมันออกยากครับ พอมันออกยากแล้ว การที่คนที่จะหา คนที่จะมาหา มันหายาก มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนมันจะมีตู้มาสุดแค่ตรงนี้ มาสุดแค่ตู้นี้ แล้วตัวนี้เป็นตัวสุดท้าย แล้วร้านค้ามันมีขาย แต่มันจะมีขายเฉพาะทองนะครับ กับ Rainbow นะครับ ที่มันมาขาย พอมันอัปเดตประมาณ 1-2 อาทิตย์ มันก็หาย มันก็มาเป็นสองตู้นี้ สองตู้นี้ พอสองตู้นี้มาแป๊บเดียวนะครับ คนก็เริ่มห่างหายจากไอ้ตัวนี้ไปเลย เพราะว่าหลายคนอาจจะยังไม่ได้สะสมนะครับ มันสวยด้วยแหละ อย่างที่น้องๆ ไอ้น้องคนที่อยู่ใน YouTube บอกว่ามันสวยนะครับ มันก็สวยดีจริงแหละ เห็นไหม มันเป็นพายุเหมือนพายุอะ เวลาเราหมุนอะ โคตรสวยเลย ดูดูดู เวลามันวิ่งตามมันจะมีควันสีขาวๆ เวทพี่เลยไม่ได้ทำเลยนะครับ <laughs> ยังเท่าเดิม 55 เท่าเดิมนะครับ ยังไม่ได้ทำเลย ก็จะทำเสร็จไปแล้ว มันก็ยังเหลือ quest ตัวนี้ Free Gift Mastery นะครับ ยากมากกว่าจะครบนะครับ 99 ถือว่ายากมากพอสมควร อีก 2 อาทิตย์มันจะครบไหมอ่ะ ก็จะ สี่ตัวนี้นะครับ มูลค่า 1B นะครับ อย่างมากนะครับ 1.2B มันขายได้จริงนะครับ ไม่ได้โกหกนะครับ จริงๆ นะครับ เดี๋ยวตัวเรนโบว์นะครับ จะทำเป็นกิจกรรมแบบซ่อนหาแล้วกันเนาะ สี่ครั้ง สี่รอบนะครับ ง่ายๆ นะครับ เหมือนเดิมก็จะแจกเหมือนเดิมแหละ เพราะพี่มันแจกอยู่แล้ว ส่วนอัปเดตต่อไปนะครับ พี่อาจจะไม่ค่อยได้แจกนะครับ เพราะว่าพี่อยากลองทำ top ดู พี่อยากติด top 100 อ่ะ 50,000 แต้ม 50,000 แต้ม ตอนนี้ตัวพี่นะครับ ก็ ช่องกระเป๋า มันเก็บได้ประมาณ 691 ตัวนะครับ พี่ก็จะกด game pass ตัวนี้ด้วย มันเหลืออีกอย่างหนึ่งที่พี่ยังไม่ได้ซื้อ คือตัวนี้ กระเป๋า 100 ช่องก็จะเป็น 791 ตัวนะครับ แล้วคิดดูว่าตัวใหม่มา damage จะเยอะแค่ไหน <laughs> 700 ตัว แค่เอาพวกนี้ไปขายพี่ก็มีเพชรเยอะแยะแล้วนะครับ 40B 30B เดี๋ยวพี่ก็จะเปิดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงกำหนดวันเสาร์ตอนเที่ยง มันก็จะได้ทุกคนแหละ 200 กว่า sub อ่ะ พี่ก็ให้ทุกคนคนละตัวคนละ 500M 400M มันมูลค่าเยอะมากเลยนะครับ ของฟรีเอาไปขายกำไรเยอะแยะนะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์VIP ให้นะครับ วันเสาร์นะครับ มันจะได้เข้าได้ทุกคน โดยที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนพี่ก็จะเข้าได้นะครับ แล้วถ้าใครแชร์ไป YouTube ไปแชร์ที่ต่างๆนะครับ เช่นกลุ่มอะไรต่างๆ ก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที <laughs> ก็ฝากด้วยนะครับ simmonXR นะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันวันเสาร์นะครับ